สวัสดีค่ะ แม่ป้าพาทำพากินก็มาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้แม่ป้าก็สิพามาเฮ็ดน้ำจิ้มค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้มกินกับสุกี้หรือว่าเนื้อย่างก็ได้เด้อค่ะเพื่อนๆ ค่ะก็มาเริ่มทำกันเลยเนาะค่ะ ขั้นตอนแรกแม่ป้าก็เอาพริกสดค่ะเพื่อนๆ เอาพริกแดงเนาะค่ะ กับกระเทียม ใส่กับรากผักชีค่ะเพื่อนๆ เฮ็ดแบบง่ายๆเลยค่ะ ทีนี้ก็เอา อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศเด้อค่ะเพื่อนๆ ใส่ประมาณหนึ่งทัพพีค่ะ ตามด้วยซอสพริกค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปประมาณ สองถึงสาม ทัพพีค่ะ เติมความหวานด้วยน้ำตาลค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลสองทัพพีค่ะ น้ำตาลที่ใส่ก็เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะเพื่อนๆ ตามด้วยเต้าหู้ยี้ค่ะเพื่อนๆ เต้าหู้ยี้นี่แม่ป้าก็จะใส่สามก้อนค่ะ ใส่น้ำเต้าหู้ยี้ลงไปนำประมาณหนึ่งทัพพีเด้อค่ะเพื่อนๆ เต้าหู้ยี้นี่ก็จะมีความนัวความกลมกล่อมอยู่ในตัวเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ ตามด้วยผงชูรสค่ะเพื่อนๆ หรือว่าผงนัวของเราเนาะค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะเพื่อนๆ ให้พอดีกับเครื่อง อ่า วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ค่ะ แม่ป้าก็จะเฮ็ดหม้อเล็กๆค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็เอาลงมาปั่นค่ะเพื่อนๆ ปรุงกะประมาณเรียบร้อยแล้วก็เอาลงมาปั่น ปั่นให้ละเอียดทุกอย่างค่ะ พอปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเบิ่งสีสันของน้ำจิ้มของเราเนาะค่ะเพื่อนๆ หน้าตาน่ากินค่ะ เข้มข้นมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ในหม้อค่ะเพื่อนๆ เอาไปเคี่ยวให้สุกอีกเทื่อนึงก่อนค่ะ ใส่งาขาวตามลงไปค่ะเพื่อนๆ งาขาวของแม่ป้าเนี่ยก็จะเอาไปคั่วก่อนเด้อค่ะ คั่วให้หอมๆก่อนค่ะ จึงเอาลงมาใส่เอาเก็บไว้นานหน่อยแม่ป้าก็เลยเอาต้องเอาไปต้มก่อนค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่ลืมก็คือซอสหอยนางรมค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปหนึ่งทัพพีค่ะ เพิ่มรสชาติหอมๆกลมกล่อมดีเด้อค่ะเพื่อนๆ เข้มข้นน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ แม่ป้าก็ได้ซิมเบิ่งรสชาติแล้วเด้อค่ะ นัวกลมกล่อมพอดีเลยค่ะ บ่เผ็ดแรง เปรี้ยวหวานพอดีตามชอบเด้อค่ะเพื่อนๆ ผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ำตาลลงไปหลายนิดนึงค่ะ มักส้มก็เพิ่มรสชาติด้วยน้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะ น้ำจิ้มของเราก็เริ่มเดือดได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ล่ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็พักไว้ให้เย็น พอเย็นเรียบร้อยแล้วเราก็จั่งเอาใส่ อ่า ใส่ขวดหรือว่าใส่กระปุกตามความต้องการของเราเลยค่ะ หรือจะนำมารับประทานเลยก็ได้ค่ะเพื่อนๆ แซ่บดีค่ะ วิธีการทำน้ำจิ้มสุกี้หรือว่าน้ำจิ้มหมูกระทะเนาะค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้ก็แซ่บแซ่บค่ะเพื่อนๆ แม่ป้าก็เฮ็ดกินอยู่บ่อยๆค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ ผู้ใดมักก็เฮ็ดตามที่แม่ป้าพาเฮ็ดเลยเด้อค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ป้าพาทำพากินเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ